ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้กับเหล่านักแสดงจากละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เมื่อท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้นำเงินพระราชทานจำนวน 500,000 บาท มามอบให้กับคณะละครอาสาสมัครในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้มีความสุขเฉพาะที่เราได้รับที่เป็นเงินพระราชทานแต่มีความสุขที่ ในพระราชหฤทัยของท่านมีความเป็นห่วงพวกเราพวกนี้ทุกคนปลื้มปิติกันมากเพราะฉะนั้นก็คงจะถ้าใครไม่ซ้อมให้ดีผมก็จะจัดการให้ <laughs> ใครยังเบี้ยวเบี้ยวแต่ไม่มีใครไม่มีใครไม่สนุกกับเรื่องนี้เลยก็ทุกคนก็มีความสุขเพราะว่าด้วยความที่พวกเราทุกคนเนี่ยนานๆที่จะได้มาแสดงละครอย่างนี้สักทีนะก็ทุกคนก็มีความสุขไม่ได้ตั้งเป้าไว้ครับเพียงแต่ว่าผมว่าขาดอะไรเราก็มาใช้ได้ทั้งนั้นอ่ะเป็นต้นว่าอยากจะกินขนมกรุบกริบอะไรแล้วก็ไปซื้อเบิกกันมา เป็นความอร่อยเป็นความสุขฮะแล้วก็คงจะได้มาครับ ครับก็ได้รับพระราชทานมาตรงนี้ก็มีความสุขก็ผมก็อิ่มแล้วอะตรงนี้ก็อิ่มแล้ว
ถึงแม้จะแสดงจริงในเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ทีมนักแสดงก็ได้เริ่มซักซ้อมกันมาพักหนึ่งแล้วเพราะนักแสดงบางท่านไม่ค่อยถนัดเลยต้องซ้อมกันเยอะเป็นพิเศษครับ
มันได้ปรับพื้นฐานใหม่ คือต้องมาไอ้ต้องไม่เบี้ยวอ่ะต้องไม่เบี้ยวไม่ได้ เพราะว่าแต่ละครั้งที่ไม่ได้มาเนี่ยมันเขา จะเพิ่มไปเรื่อยแล้ว
พี่ปูร้องแต่เพลงวัยรุ่นอ่ะนะก็ ต้องบอกว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะยากขนาดนี้ฮะ แต่ว่าก็ซ้อมหนักอัดซ้อมแล้วก็อัดไปซ้อมที่บ้านกลับมาเมื่อกี้มาเจอพี่แขกผมบอกพี่แขกผมมีปัญหาพี่แขกทำไมอะคิวไม่ได้เหรอคิวได้หมดเลยพี่แต่เล่นไม่
ต้องมาดูแล้วก็ทั้งหมดนี่ก็โดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมดครับ หาดูยากจริงๆฮะผมว่ามีตังค์เท่าไหร่ก็จ้างไม่ได้แล้วก็หาดูไม่ได้อีกแล้วครับเดือนพฤศจิกาครูน้อยจากกรมศิลป์ก็ส่งมานะฮะครูน้อยดร.สุภชัยคุณประกรณ์ซึ่งมือเยี่ยมเลย
ถึงก่อน คุณน้อย ก็สุ ปกรณ์พรพิสุทธิ์ ครับ
เรื่องแล้วก็คุณกัญจนประกรณ์
กาญจนปกรณ์
คุณน้อยวันธนีม่วงบุญคือทุกทั้งหมดผสมกันซึ่งคนที่ไม่น่ามายังมาคือหมอลักษณ์
อ่า
ก็มาเล่นด้วย หมอลักษณ์มาเล่นเป็นพญาเกียรติไก่วรายุทธอย่างเงี้ยมาเล่นเป็นพญาราม
เอ้า พี่ไก่มา
โอ้โห ถือเป็นละครที่ได้รวบรวมนักแสดงไว้มากมายหลายสิบชีวิต ที่ทั้งคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ที่คาดไม่ถึงก็เยอะนะว่าจะมารับเล่นเรื่องนี้
ครับ
ยังไงก็รีบจองบัตรกันแต่เนิ่นๆได้เลยนะครับ โดยการแสดงเขาจะมีขึ้นในวันที่ 17 ถึง 27 พฤศจิกายน ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ